เออถ่ายเองได้แล้ว
เก่ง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 มาก
เก่งเก่งเก่งมากเยี่ยม
เย้
เย้ เย้ขนาดยังไม่ได้ตัดเลยเก่งแล้วอ่ะ ลุงจะเอามดออกให้นะไม่ต้องกลัวนะเนี่ย มันมันจะมีมดตรงนี้อะลูกลุงออกให้นะไม่ต้องกลัวเนี่ยเห็นไหม
เก่งเก่งเก่ง่
เก ง
เออถ่ายเองได้แล้ว
เก่ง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 มาก
เก่งเก่งเก่งมากเยี่ยม
เย้
เย้ เย้ ขนาดยังไม่ได้ตัดเลยเก่งแล้วอ่ะ ลุงจะเอามดออกให้นะไม่ต้องกลัวนะเนี่ย มันมันจะมีมดตรงนี้อะลูกลุงออกให้นะไม่ต้องกลัวเนี่ยเห็นไหม
เก่งเก่งเก่ง่
เก ง เนี่ย
ยิ้มหน่อยยิ้มทำไงครับ
ไป เย้เก่งไหม
เก่งเยี่ยม
เก่ง เยี่ยม อ่า มีเด็กมา ตัดผมแล้วก็ ร้องไห้ไม่อยากตัดผม
อืม
แต่พอ พ่อกับแม่บังคับให้ขึ้นก็น้องก็ให้กำลังใจตัวเองประมาณว่า เก่งเก่งเก่งไม่ต้องกลัวอะไรประมาณนี้ครับ
อืมแล้วก็
แล้วก็นั่งแล้วก็นั่งตัดเลยแล้วก็ตัดไปร้องไห้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว แล้วก็ให้กำลังใจตลอดเลย
ใช่ครับผมระหว่างตัดน้องก็จะให้กำลังใจตัวเองตลอด
อืมครับ แล้วตัดนานไหมครับ
ก็ตัดเด็กก็ตัดไม่นานครับประมาณสิบกว่านาทีเสร็จ
อืมครับหลังจากตัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาเห็นทรงผมแล้ว รู้สึกไงครับ
ก็ก็รู้สึกอารมณ์ประมาณโล่งนะครับ
อ๋อก็
ก็ยังไม่หยุดที่จะให้กำลังใจตัวเองว่าเก่งเยี่ยมอะไรประมาณนี้
อืมเห็นว่าร้านเราเนี่ยส่วนมากผู้ปกครองหรือว่าร้านอื่นจะแนะนำมาเด็กๆมาตัดที่นี่เหรอ
อ่าใช่ครับผมเด็กที่ประเภทที่ตัดผมยากๆอ่ะ
อืมฮึ
เขาก็จะแนะนำกันมาตัดที่ร้านผมเพราะว่าร้านอื่นเขาไม่มีใครรับแล้วอารมณ์ประมาณนี้ครับก็เลยแนะนำมาร้านผม
อืม
ร้านผมก็ปฏิเสธไม่ได้ครับก็ต้องตัดเพราะเขาก็คือ
อืม
หนึ่งในลูกค้าของเรา
อืมครับ
ในอนาคต
แล้วส่วนมากทรงผมในช่วงสงกรานต์เนี่ยเด็กๆจะตัดทรงผมทรงไหนกันครับ
อ่าถ้าเป็นช่วงสงกรานต์ก็จะเป็นประเภทแฟชั่นตัดแกะลายอะไรประมาณนี้ครับ
อืมครับผม
เออถ่ายเองได้แล้ว
เก่ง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 มาก
เก่งเก่งเก่งมากเยี่ยม
เย้
เย้ เย้ ขนาดยังไม่ได้ตัดเลยเก่งแล้วอ่ะ ลุงจะเอามดออกให้นะไม่ต้องกลัวนะเนี่ย มันมันจะมีมดตรงนี้อะลูกลุงออกให้นะไม่ต้องกลัวเนี่ยเห็นไหม
เก่งเก่งเก่ง
เก่ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ